กราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ ก็ มีเหรียญ10 บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2534 มาฝากนะครับ ก็ เหน็ดเหนื่อยจากงานนะครับ ก็ไม่ได้รีวิวมาตั้งหลายวันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ สรรหาเหรียญอยู่นะครับ ก็ได้มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็มีการ ซื้อขายในกลุ่มกันนี่แหละครับ ก็ได้นำมา ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ว่า มีเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2534 มาฝากนะครับ ว่า ในรูปแบบของเหรียญนี้นะครับ ครับ รูปแบบของเหรียญ10 บาทนี่นะครับ ก็จะมีในลักษณะของ ในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับ ที่จะแตกต่าง กับเหรียญอื่นๆนะครับ เพราะเหรียญนี้ก็อันดับที่5นะครับ ถ้าจัดในลำดับของ เหรียญนะครับ ว่าเหรียญไหนมีอันดับที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คืออันดับติดที่อันดับที่5นะครับ ที่มีราคานะครับของเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทได้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ที่ติดในอันดับที่5นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า แบบเป็นเหรียญอื่นๆอย่างนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ของร9เนี่ยก็ จะอยู่ในอันดับที่5นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องว่า เหรียญนี้ ในลวดลายด้านหน้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลวดลายด้านหลังนะครับ ว่ามี ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่จะได้นำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับ สีขาวและสีทองนะครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500นะครับ34นะครับวัดอรุณวนารามนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาโลหะ2สีสีขาวและสีทองนะครับ ราคา10 บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกเนาะ ก็จะเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบในลักษณะนี้นะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็26 มิลนะครับ จากมุมนี้มาตรงนี้นะครับ26 มิลนะครับ ครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 2.2 มิล นะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับ ตรงกลางตรงจุดนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยราชนะครับภูติธาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ตรงจุดนี้คือด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านขวานะครับ ครับ ทีนี้เราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญนะครับ มีรูปวัดพระปรางนะครับ วัดอรุณวนารามนะครับ ตรงกลางเหรียญนี้นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบน ก็จะมี อักขระเบศนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับ ก็3จุดจะกองกันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เรียงกันเป็นชั้นนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็จะ มาอยู่ในมุมด้านข้างตรงจุดนี้นะครับ มีข้อความหมายนะครับ ทั้ง4จุดนี้มีข้อความหมายบอกว่าราคา10บาทนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของเบื้องล่างนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่า10บาทไทยนะครับ ตรงจุดนี้ครับกับ10บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างตรงกลางนะครับ บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ด้านขวานะครับ มี ข้อความบอกว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2534 นะครับ ครับวันที่ประกาศใช้นะครับ ก็เป็นวันที่ 13 นะครับ กันยาปีพ.ศ. 2531 นะครับ ก็ เป็น วันที่ประกาศใช้คือ เป็นที่ ในเรื่องของการผลิตของเหรียญ10บาทจากแบงก์มาเป็นเหรียญ10บาทนี่แหละครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนนะครับ จำนวนก็จะอยู่ที่1,000,003 เหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของราคานะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ ติดอันดับ5นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ในที่เขาประกาศกันนะครับ หรือว่าในหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับปกอ่อนนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 550 บาทนะครับ อันนี้ผมก็ ซื้อมานะครับ ก็ในราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ อันนี้คือ ขอแบ่งนะครับ ขอแบ่งซื้อจาก ในกลุ่มนะครับ จากเพื่อนๆนะครับ บอกว่า คุณก็มีเยอะแล้ว ขอซื้อในราคานี้ได้ไหมประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็เอามาเก็บสะสมเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามาซื้อมาแล้วปล่อยไปหรือว่าขายไปในลักษณะนี้นะครับ ครับ ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญและข้อมูล ต่างๆนะครับนำมาฝากสวัสดีครับ